รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย ต้นยาซอยเก้า มากกว่าร้านขายยา คืออาชีพที่ทำด้วยแรงศรัทธา ราคายุติธรรม ซุกี้ตีน้อย อร่อยไม่อั้น เที่ยงวันยันเช้า ไทยรุ่ง รถอเนกประสงค์สายพันธุ์ไทย แตกต่างอย่างมีสไตล์ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น
สังคมไทยเนี่ยสิ่งที่อยู่สำหรับบุคคลธรรมดาก็คือ ผืนดิน ผืนฟ้า สิ่งที่เป็นมรดกเป็นวัฒนธรรมล้ำค่าที่ติดตัวมาสำหรับประชาชนคนธรรมดาในดินแดนแห่งนี้คือเกษตรชุมชน
เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าอ้อยค่ะไร่อ้อย
พืชเชิงเดี่ยวอะทำไปถึงปีก็ สามเดือนสี่เดือนก็ได้จริงแต่ก็ไม่เหลือ
เหลือเงินทอนก้อนสุดท้ายปีสุดท้ายอยู่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ผมจะพิสูจน์ให้เขาดูครับ ถึงจะช้าหน่อยก็ตามครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พี่เนี่ยเป็นลูกชาวบ้านหลานชาวนา สิ่งที่เป็นมรดกเป็นวัฒนธรรมล้ำค่าที่ติดตัวมาสำหรับประชาชนคนธรรมดาในดินแดนแห่งนี้คือเกษตร พี่ใช้คำนิยามเกษตรชุมชน คือเกษตรชุมชนเนี่ยคือวัฒนธรรมหนึ่งของคนในประเทศนี้ ดีใจมากว่าคนรุ่นนี้เรียนหนังสือมา แต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเป็นราชการ กลับมาพัฒนาตรงนี้ แล้วก็เป็นที่โชคดีของประเทศชาติเรามีสถาบันสูงสุด โครงการในหลวงเราทำมานานมาก หลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งที่ชัดก็คือเกษตรชุมชน เดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้อันนี้หนูแบ่งแบบไหนเนี่ย
อันนี้เหรอคะ อันนี้พื้นที่เราทั้งหมดหกไร่นะคะ
ใช่
เราก็จะแบ่งโซนเป็นคะน้าทองคำ แล้วก็มีคลองไส้ไก่ แล้วก็จะมีหนองอยู่ด้านนู้นนะคะ
สำคัญของโครงการที่โคกหนองนาเนี่ย
ค่ะ
ไฮไลท์หลัก
โคกหนองนาจริงๆ คือการจัดการบริหารน้ำให้เพียงพอในพื้นที่แล้วนะคะ ที่นี่ก็จะใช้จุดหนองหลักก็มีอยู่หัวกับท้ายค่ะ หนองหรือสระเนี่ยนะคะก็เหมือนเปรียบเสมือนโอ่งอะค่ะส่วนคลองไส้ไก่ก็เปรียบเสมือนรางน้ำอะค่ะก็คือหล่อเลี้ยงในพื้นที่เราทั้งหมดอะค่ะเชื่อมโยงไปหากันทั้งหมดค่ะ
โคกก็คือที่เนิน
ใช่ค่ะ
หนองก็คือที่เก็บกักน้ำจะเป็นอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
นาก็คือไม่ได้หมายความว่าจะข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
แต่นานี่คือ wording สัญลักษณ์ของถ้านึกถึงเกษตรของคนไทยก็คือนา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นนาอย่างเดียวปลูกผักปลูกอะไรได้หมด
ได้ค่ะได้
ทำไร่ทำสวนโอ้โหนี่มันชัดเจนที่สุดเลยนะครับนี่ปลูกอะไรไปบ้าง
ปลูกไม้ห้าระดับเลยค่ะไม้สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินแล้วก็พืชหัวค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ
เงินทองเป็นของมายาข้าวปลาสิเป็นของจริงสุดยอดแจ๋วมากนี่นาทำนาไว้ตรงกี่แปลง
ทำตรงนี้ไว้หนึ่งแปลงค่ะเพราะว่าพื้นที่คนของเราไม่มากค่ะเราเอาทำแค่ปีละสองครั้งแค่พอกิน
แล้วคนที่มาช่วยเราก็จ้างเขาหน่อย
ไม่ได้จ้างเลยค่ะที่นี่จะใช้การเอามือค่ะ หรือการลงแขกเหมือนสมัยก่อนค่ะ
คือลงแขก โอ้ท่านผู้ชมครับ ท่านรู้ไหมว่านาหนึ่งแปลงมันมีเรื่องราวสตอรี่ตลอดทั้งปี แต่นาในหนึ่งปีเนี่ยทำอะไรครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับเป็นนาดำ สมัยก่อนเนี่ยครับนาเขาจะมีบ่อไว้กลางนา พอหน้าน้ำ นะครับน้ำมันก็จะเต็มเลย แต่ข้าวเนี่ยน้ำมากไม่ได้
ค่ะ
พอน้ำมาก ข้าวมันจะเน่า หลังจากปักดำเนี่ยน้ำจะเลี่ยๆ พอข้าวเขียวน้ำมันจะเยอะ หรือฤดูน้ำหลาก
ค่ะ
พอน้ำเยอะปุ๊บ นะครับ ปลาเราก็จะปักเบ็ดกันแต่วันนี้ครับท่านผมเห็นแล้วคูรอบนาเลยครอบแปลงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านรู้ไหมครับนี่คือทองคำถึงน่าจะเกี่ยว
ค่ะ
น้ำต้องแห้ง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลาส่วนหนึ่งอยู่ตรงกอข้าวแต่ส่วนหนึ่งปลาจะไปที่มีน้ำก็จะลงข้าง พอลงข้างก็วิทย์เอามาใช้ มันสุดยอดเลยเนี่ยเนี่ยครบบริบูรณ์แล้ววันนี้คันนานะครับมีปลูกพวกพืชผักสวนครัว
ใช่ค่ะ
บางส่วนก็เป็นต้นไม้ยืนต้นเพื่อร่มเงา
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อความพอร่มเงาเนี่ยมันเกิดความเย็นชุ่มชื่นส่วนข้างล่างก็จะเป็นพืชล้มลุก
ค่ะ
นะครับเรามีสิ่งที่มีคุณค่าผืนดินผืนน้ำผืนป่า มันมีหมดแล้วลักษณะของภูมิศาสตร์เพราะฉะนั้นนี่คือวิถีที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศนี้ และอุทัยธานีเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเป็นเมืองหนึ่งซึ่งขณะนี้เนี่ยมีโครงการที่ของในหลวงที่เอามาก็คือโคกหนองนา
โคกหนองนา
ถ้าหากว่าจะเป็นกรณีศึกษาหรือเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบอุทัยน่าจะเป็นจังหวัดที่เหมาะสมเลยตอนนี้นะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดที่นี่มันเป็นวิถีชีวิตนะถ้าเราคุ้นชินกับมันดอกบัวก็เอาไว้บูชาพระ
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ใช่ไหมไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรคะน้าเม็กซิโก
อ่า ใช่ค่ะหรือว่าชัยยาค่ะ
ผักตบตอนนี้เขาโหเขากำลังรณรงค์กันนี่ปลูกไว้ทำไมอ่ะ
ผักตบหลายคนอาจจะมองว่าเป็นวัชพืชที่กำจัดยากนะคะแต่ของเรานี่ใช้
อืม
ดักสารเคมีที่บางทีก็มาจากภายนอกอะค่ะพอสี่สิบห้าวันปุ๊บเราก็เอาขึ้นมาห่มดินอีกอะค่ะ
อ๋อ ไว้ซับน้ำนะโอ้
ค่ะ
อันนี้ดีนี่มะเขือเทศใช่ไหม
มะขามเทศค่ะ อันนี้
มะขามเทศมะขามเทศอันนี้มันไม่มีแดงเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ขออนุญาตไม่ไม่ไม่เด็ดอะสงสารมันยังหนุ่มสาวอยู่ไม่กินมันถ้ามันเพราะมะขามเทศมันต้องออกแดงๆถึงจะกินได้นะหนูใช่ป่ะ
ได้ได้ ได้ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวลองลองดูค่ะ
อืม อืมอร่อย ใช่ไหมเออกินได้ไหมลองนี้นี่ต้นขี้เหล็กใช่ไหมเนาะ
ใช่ค่ะขี้เหล็กค่ะ
ขี้เหล็กนี่ก็ถือว่าเป็นพืชผักสวนครัวที่คู่กับคนไทยนะแกงขี้เหล็กเนี่ยมันอร่อยมากและอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นแซนด์วิชปลาค่ะเป็นอาหารปลาที่ว่าเราลดต้นทุนนะคะก็จะใช้ฟางขี้หรือว่ามูลสัตว์นะคะฟางขี้ฟางขี้สลับกันเป็นชั้นๆเพื่อที่จะให้เกิดแพลงก์ตอนแล้วก็ลายแดงเป็นอาหารของปลาอีกทีหนึ่งค่ะ
หนูรู้ไหมเนี่ยที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยพอมาเห็นผักเห็นสภาพแวดล้อมเนี่ยภาพมันขึ้นในสมองเลยเพราะว่าพี่เกิดมาโตชนบทจะรู้ ถามจริงว่ากว่าจะมาถึงเนี้ยมันเหนื่อยมันยากลำบากไหม
มันก็เหนื่อยค่ะอีกอย่างคือคนส่วนใหญ่เขาไม่รู้เนาะว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองว่าเราบ้าเมื่อก่อนก็ยังทำงานอยู่ในกรอบอยู่นะคะยังยังอยู่ในระบบของข้าราชการอยู่เนาะแต่ตอนนี้ก็ได้ออกมาเต็มตัวแล้วค่ะ
ใช่
คิดยังไงถึงมาทำโคกหนองนาคือเราคิดว่าเราจะทำยังไงในเมื่อเรามีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วเราจะเพิ่มมูลค่าของที่ดินของเราได้อย่างไรเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนะคะก็ก่อนหน้านี้ช่วงเราทำแรกๆคนเขาก็จะมองว่าเราบ้าเนาะเนื้อที่ดีๆพื้นที่ดีๆทำไมไปขุดสระเละขุดอะไรเละเทะไปหมดอะไรเงี้ยบางคนก็จะบอกว่าทำสนามแข่งรถเหรอเออบางคนก็ดูถูกแบบกบอะมันแพงกว่าขุดนะอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เราก็เก็บไว้ในใจค่ะซึ่งซึ่งพ่อหลวงท่านจะสอนว่าเราต้องไม่ใจร้อนไม่พูดมากแล้วก็ไม่ทะเลาะกันค่ะที่เนี่ยเราจะมุ่งการปลูกปลูกอยู่ปลูกกินค่ะแล้วก็อย่างที่บันไดเก้าขั้นนะคะเราจะเน้นแค่สี่ฐานก่อนเนาะสี่ก็คือพอกินพอใช้พออยู่แล้วก็พอร่มเย็นค่ะช่วงสองปีที่เราทำมาคือเราเราพอทุกอย่างแล้วค่ะก็ตอนนี้ไปถึงขั้นแบ่งปันแล้วค่ะทำบุญทำทานได้ค่ะอันนี้ปาเชื่อว่าที่นี่สามารถสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้ค่ะปาถึงกล้าที่จะก้าวออกมาจากจากกรอบค่ะตอนนี้ออกมาเป็นเกษตรกรเต็มขั้นแล้วค่ะ
ดีมากคืออย่างที่บอกนะหลักการทั่วไปสำหรับการอยู่ร่วมกันและทำเพื่อจะให้คนรับรู้เนี่ยมันต้องต้องมีแรงบันดาลใจอันนี้เป็นเบสิกสองต้องทำให้เขาเห็นก่อน
ใช่ค่ะ
นะหนูอาจจะ เหนื่อยหน่อยตอนแรก
ค่ะ
แต่พี่มั่นใจ ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยไปรอดไปอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแน่นอนวันนี้ องค์ความรู้ผืนดินผืนฟ้าบุคลากร มีครบถ้วน และสิ่งที่เหนือสิ่งใดสำหรับสังคมเกษตรเหนือหัวเราท่านมาเป็นจุดประกาย ท่านผู้ชมครับผมมาที่นี่สิ่งทุกอย่างที่ผมพรั่งพรูออกมาเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมองภาพต่างๆที่สมัยเด็กๆนะเพราะว่าคนท้องถิ่นที่นี่พี่มาที่นี่พี่ก็มีความสุขนะว่าเออเราก็ยิ่งดีใจมาเห็นคนรุ่นหนูมาต่อยอด แล้วก็ที่ดีใจที่สุดนะครับ เราคนชนบทเนี่ยที่เราไปที่ไหนทุกบ้านทุกหลัง เราจะมีทุกพระองค์ ผมคิดว่าวันนี้ผมในวัยจะหกสิบละผมมีความหวังละแล้ววันนี้ส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมก็คือวิถีชีวิต วิถีชีวิตเกษตรชุมชนคือวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดจริงๆแล้วสถาบันในหลวงของเราทุกพระองค์เนี่ยทำมามากมานานแล้วนะแล้วก็วันนี้โฟกัสลงมาที่เป็นวิถีเกษตรชุมชนนะครับหรือใช้เรียกชื่อว่าโคกหนองนาต่อจากนี้ไปครับผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในแนวคิดนี้จะสำเร็จแน่นอนครับท่านผู้ชม
เพราะสื่อมีผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนและสังคม กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตสื่อ สร้างภูมิคุ้มกันให้สังคมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เตรียมความพร้อมและส่งต่อองค์ความรู้ให้ครบทุกมิติ สื่อดีนั้นต้องสร้างและช้างเผือกก็มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาค เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สื่อเพื่อให้สื่อร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคม
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่น ช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่า รักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณ พร้อมทะยานในทุกสภาพถนน และทนทานทุกสภาวะการใช้งาน น้ำมันเครื่องเวลลอย โฟร์ Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
วัฒนธรรมสร้างชาติ by สิงห์ชัย ทุ่งทองนำเสนอแนวคิดหนึ่งของการพัฒนาโดยเราใช้สิ่งที่มีอยู่เดิมคือวัฒนธรรมความหมายของมันส่วนตัวของผมนั้นวัฒนธรรมคือศิลปะประเพณีวิถีชีวิตสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่การแสดงคือเรื่องราวให้เล่าขานตำนานให้พูดถึง ที่สั่งสมกันมาเป็นพันปีในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของชุมชน
รักสายน้ำสแกกรังมากไหมฉีดเข้าเส้นเลือดเลยนะมั้งครับ
คนในเมืองก็คิดแบบคนในเมือง คนในป่าก็คิดแบบคนในป่า เราจะเอาความคิดคนในเมือง หรือความคิดคนในป่าเป็นหลัก วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราจะแก้ไขแบบผสมผสานกันได้ไหม
สร้างสิ่งที่มีคุณค่าเดิมให้มีมูลค่าจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้นทุนทางวัฒนธรรมคือพลังสำคัญในการสร้างชาติครับ
เพราะสื่อมีผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนและสังคม กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตสื่อ สร้างภูมิคุ้มกันให้สังคมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เตรียมความพร้อมและส่งต่อองค์ความรู้ให้ครบทุกมิติ สื่อดีนั้นต้องสร้างและช้างเผือกก็มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาค เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สื่อเพื่อให้สื่อร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคม
ผู้ชมครับ ผมดีใจมากเลยนะครับเขาก็น้องผมแหละ ไปอยู่ถึงเมืองนอกเมืองนา วันนี้เขากลับมาที่นี่
ก่อนหน้านี้เป็นทำงานประจำครับ อยู่ที่ต่างประเทศครับ ถ้าผมอายุแก่ตัวมาอนาคตผม คงไม่ฝากชีวิตทิ้งไว้ที่ต่างประเทศครับ ผมอยากกลับมา มาตายอยู่บ้านเกิด แต่จะมาตายบ้านเกิดยังไงครับมาตายกลางป่าอ้อยผมคิดว่าไม่ใช่ครับ เห็นใน YouTube เห็นอาจารย์เห็นครูปา เห็น หลายๆท่านมาทำ เกี่ยวกับเกษตรผสมผสานตามศาสตร์พระราชาครับเริ่มปรึกษาเพื่อนๆแล้วก็เขียนใบลาออกครับไม่มีใครเห็นด้วยครับเขาว่าบ้าครับผมจะพิสูจน์ให้เขาดูครับถึงจะช้าหน่อยก็ตามครับ
ขอรื้อฟื้นหน่อยนะความจำ ท่านผู้ชมครับ คิดว่าได้เท่าไหร่ ผมนะไม่ธรรมดานะสมัยก่อนนะพระ โอ้โหผมว่าไม่ติดสักตัวเลยเนี่ยนะติดไหมเนี่ยจะติดไหม ดูสิครับนี่ครับแล้วเขาจะดำเลยดำแล้วก็เดี๋ยวจับยอดขึ้นมา ได้ครับได้ครับผมนะไม่ธรรมดานะสมัยก่อนนะครับ ได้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 ที่โคลนท่านผู้ชมครับก็เอาสนุกเพราะว่าจริงๆเนี่ยการหว่านเนี่ยมันต้องดูพอปลาผุดปุ๊บก็พลึบเลยนะครับ นี่มันไม่ได้ผมไม่ได้รอผุดก็อยากให้รู้ว่าอยากคุย นะครับอยากโชว์ว่าผมทำเป็น นะครับแต่ว่าวันนี้มันหกสิบละ มันเลอะเลือนขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากน้องขอบคุณมากขอบคุณมาก สวัสดีครับพ่อจำผมได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอ้ดีใจมากเลยนี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
สอยมะขามเทศครับ
มะขามเทศ
ครับ
ไหนแต่ผมเห็นเนี่ยพวงใหญ่สักอันไหมเนี่ย
มี
ผมจะขออวดท่านผู้ชมหน่อย ว่าผมเนี่ยไม่ธรรมดานะบอกก่อนไม่รอดแล้วโน่นเห็นแล้วพวงใหญ่ข้างบนนั่นน่ะโอ้โห พวงใหญ่เลย อ๋อ คิดยังไงบ้างให้ลูกมาทำเกษตรสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานี่เขาไม่ทำเลยนะ
ก็ลูกเขาอยากทำก็ปล่อยให้เขาทำไป
แล้วภูมิใจไหม
ภูมิใจ
เพราะว่าความรู้ที่อยู่ในตัวของท่านเนี่ย มันคือสิ่งที่หนูกำลังทำอยู่นี้
ก่อนในทำนาครับ พืชเชิงเดียวอะทำไปถึงปีก็ สามเดือนสี่เดือนก็ได้จริงแต่ก็ไม่เหลือก็เลยหันกลับมาทำอ้อยอ้อยใหม่ๆก็ดีนานๆปีสองปีสามไม่ได้ดี <laughs> ก็ต้องหยุดก็เลยหันกลับมาทำแบบนี้ เพราะลูกสาวอยากทำก็เลยบอกเอาจะทำก็ทำพอไม่ว่า อยากทำก็ทำ เขาชอบทางนี้ก็ไม่ว่าผมก็ไม่ว่า ตอนนี้ก็ได้ทุกวันวันละสองร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วแต่ ขายแบบขายให้มั่งขายมั่งให้มั่งอย่างก็ขายหวียี่สิบแล้วก็สิบห้าบาทอะไรเงี้ยแบ่งกันไปกินมันก็รู้สึกว่าชอบใจและดีใจมากที่ได้ทำแบบทำแบบที่พ่อหลวงเราสอนไว้ ผมเองผมก็อยากทำแต่ตอนนั้นก็ยังว่าก็เห็นทำพืชเชิงเดี่ยวก็ยังไปรอด ดูแลมันไปไม่รอดก็ต้องหันกลับมาใช้เกษตรพอเพียง ผสมผสานที่ในสวนเรานี่ เราจะปลูกอะไรนึก อยากจะกินอะไรก็ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ท่านผู้ชมครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมนำเสนอท่านผู้ชมเนี่ยพยายามที่จะให้ท่านผู้ชมได้ฉุกคิดว่าเราเนี่ยมีสิ่งที่ดีอยู่เดิมไม่ต้องมีใครมาสอนมีภูมิปัญญาระดับชาวบ้านเหมือนคุณพ่อของน้องเขา รายการของเราพยายามไปนำเสนอสิ่งที่มีอยู่เดิมบางอย่างเราอาจจะชี้แนะนะครับเป็นการเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเป็นอะไรมีความสำคัญยังไงวันนี้ถูกการพัฒนาท่านผู้ชมครับบนผืนแผ่นดินไทยของเรานี้แทบจะทุกตารางเมตรมีสิ่งที่มีคุณค่านี่คือต้นทุนทางวัฒนธรรมจะเป็นพลังสำคัญในการสร้างชาติในวันหน้านี่คือรายการ วัฒนธรรมสร้างชาติครับ
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่นช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่ารักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณพร้อมทะยานในทุกสภาพถนนและทนทานทุกสภาวะการใช้งานน้ำมันเครื่องเวลลอย โฟร์ Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวลลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย
เพราะสื่อมีผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนและสังคม กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตสื่อ สร้างภูมิคุ้มกันให้สังคมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เตรียมความพร้อมและส่งต่อองค์ความรู้ให้ครบทุกมิติ สื่อดีนั้นต้องสร้างและช้างเผือกก็มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาค เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สื่อเพื่อให้สื่อร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคม
วัฒนธรรมสร้างชาติ by สิงห์ชัย ทุ่งทองนำเสนอแนวคิดหนึ่งของการพัฒนาโดยเราใช้สิ่งที่มีอยู่เดิมคือวัฒนธรรมความหมายของมันส่วนตัวของผมนั้นวัฒนธรรมคือศิลปะประเพณีวิถีชีวิตสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่การแสดงคือเรื่องราวให้เล่าขานตำนานให้พูดถึง ที่สั่งสมกันมาเป็นพันปีในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของชุมชน
รักสายน้ำสแกกรังมากไหมฉีดเข้าเส้นเลือดเลยนะมั้งครับ
คนในเมืองก็คิดแบบคนในเมือง คนในป่าก็คิดแบบคนในป่า เราจะเอาความคิดคนในเมือง หรือความคิดคนในป่าเป็นหลัก วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราจะแก้ไขแบบผสมผสานกันได้ไหม
สร้างสิ่งที่มีคุณค่าเดิมให้มีมูลค่าจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้นทุนทางวัฒนธรรมคือพลังสำคัญในการสร้างชาติครับ
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่น ช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่า รักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณ พร้อมทะยานในทุกสภาพถนน และทนทานทุกสภาวะการใช้งาน น้ำมันเครื่องเวลลอย โฟร์ Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อ่ามีใครอยู่บ้างครับตอนนี้บุกถึงครัวเพราะว่าหิวข้าวแล้วแล้วผมก็ request ไว้อ่าสวัสดีครับ คุณแม่ครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับผม ผมไปเดินสำรวจมาหมดแล้ว พืชผลไม้ที่อยู่รอบนั้น สิ่งที่ผมทานมาตลอดเมื่อสมัยก่อนแล้ววันนี้อยากทานมากผักที่อยู่ตรงนี้นะครับปลูกอยู่ข้างบ้านไม่มีสารพิษผักจากต่างถิ่นคือคะน้าเม็กซิโก ผักอันนี้สำคัญคืออะไรไหมครับปลูกง่ายเป็นง่ายแล้วกินแล้วไม่มีกลิ่นผัดก็ได้ต้มก็ได้ใช่ไหมคนกรุงเทพอาจจะรู้จักว่าหัวเชโปผมไม่รู้จักผมไปกรุงเทพคือผักกาดเค็มท่านรู้ไหมครับว่าผมเรียกผักกาดหัวนะพอออกหัวปุ๊บเนี่ยมาหมักแล้วถนอมอาหารเก็บไว้ได้เป็นปีนะจะไม่มีรสหวานผมย้ำนะครับแล้วทานกับอะไรรู้ไหมครับน้ำพริกครับ สะเดามันจะมีเป็นหน้าไม่ได้ตลอดทั้งปีแต่ทำไงเก็บให้นานเขาเอาไปต้มพอต้มเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเรียกช็อก ในน้ำเย็นใช่ไหมครับแล้วเสร็จแล้วก็ ใส่ใส่ถุงคราวนี้ถุงทำไงในการทำให้สูญญากาศไม่มีเครื่องมือก็เอาถุงไปแช่น้ำร้อนมันก็จะไล่อากาศโดยธรรมชาติแล้วไปเก็บในตู้เย็นพอจะกินก็มาแช่น้ำอุ่นนี่คือเป้าหมายของรายการเราว่าทำสิ่งที่มีอยู่เดิมคือวิถีชีวิต วันนี้เรานำสิ่งนี้มาพัฒนาให้เข้ายุคสมัยนี่คือเป้าหมายของรายการวัฒนธรรมสร้างชาติ ต้นทุนทางวัฒนธรรมคือพลังสำคัญในการสร้างชาติครับ เมื่อสักครู่นี่ผมบอกว่ามีผักก็ต้องมีน้ำพริกเขาทำให้ผมสองชามอย่าเล่นว่าไม่พอกินแต่ผมว่ามันก็จะไม่พอจริงโอ้โหพร้อมหน้าพร้อมตาครับ อาหารนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว แต่สิ่งที่วิถีชาวบ้านมีเวลาทานข้าวทานปลาต้องพร้อมหน้าพร้อมตา วันนี้คือน้องวิรัตผมขออนุญาตเรียกน้องวิรัต ทางเกษตรดุษการมีส่วนอะไรที่ช่วยพวกนี้บ้างมีความคิดเป็นความเป็นมาอย่างไง
ครับในส่วนของ โคกหนองนาโมเดลนะก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ยจริงๆแล้วเรา มีโครงการพื้นที่ต้นแบบบูรณาการก็ใช้แนวหลักทฤษฎีใหม่แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง เข้าไปดำเนินการนะครับก็ดำเนินการมาหลายปีละ
ครับแล้วก็ นะครับครูปลานี่ชัดเจนวันนี้ดังมากนะครับนี่คุณแม่นี่คุณพ่อ แต่คนที่มีความรู้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเล่าเรื่องทั้งหมดนี่คือสองคนนี้ครับแต่ไม่มีปริญญานะไม่มี แต่สิ่งที่ท่านมีเนี่ยท่านไม่รู้ว่าเป็นความรู้เป็นภูมิรู้ แต่สิ่งที่ท่านมีคือวัฒนธรรมที่ติดตัวมาแต่วันนี้สิ่งเหล่านี้กำลังจะถูกพัฒนาแต่อยากจะถามนิดนึงมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจถึงคือทุกสิ่งทุกอย่างความรู้ความคิดต้นทุนมีแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับเยาวชนก็คือแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจของตัวปาเองก็คือมาจากพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านั่นแหละค่ะ
อ่า
คือเราลงมือทำ แล้วก็ด้วยรักและศรัทธาเนี่ยค่ะ จึงมาปฏิบัติบูชาด้วย
อ่า สิ่งสำคัญนะครับ แรงบันดาลใจ เชื่อมั่นรักศรัทธานี่คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ขับเคลื่อนไปได้ ไม่ว่ากันนะพูดยาวเลยครับหิวข้าวนะคือน้ำลายน้ำมองตาเขียวเลยลงนะนะ ท่านผู้ชมครับ อาหารอยู่ที่นี่ที่อยู่ตรงนี้ทุกอย่างมาจากสวนหลังบ้านมะเขือทุกอย่างนี่ปลอดสารหมดผลไม้เป็นไงครับอยากทานแล้วท่านผู้ชมนี่โอเควันนี้ก็มีเห็นแล้วละผมขออนุญาตเลยนะครับทานเลยครับทานเลยครับพี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะแห่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่อยู่ที่นี่เกิดที่นี่ไม่ใช่แค่มาเป็นอาหารอย่างเดียว ผืนดินผืนน้ำผืนป่าสภาพแวดล้อมวิถีชีวิตมันหล่อหลอมออกมาในทุกรูปแบบทั้งวิธีคิดความรู้สึกแม้แต่อาหารก็เกิดจากวิถีชีวิต สภาพแวดล้อมมาผสมผสานเป็นอาหารที่เหมาะสมพอดีกับคนไทยกับมนุษย์ทุกคน
มันก็รู้สึกว่า ชอบใจและดีใจมากที่ได้ทำแบบนี้ ทำแบบที่พ่อหลวงเราสอนไว้ ใช่เกษตรพอเพียง แล้วก็ ผสมผสานที่ในสวนเรานี่ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ถือว่าตื่นเช้ามานี่ไม่ต้องซื้ออะไรนะครับผมนี่ เดินไปก็มีของกินแล้วผักบุ้งกล้วยมะกอ ก็ชิวๆครับปลูกเปนอนไม่ต้องเดินทางอ้อมครับเดินทางอ้อมไปไปสร้างเม็ดเงินเพื่อมาซื้ออาหารเราสร้างแหล่งอาหารเลยเดี๋ยวเม็ดเงินก็เข้ามาเองครับ
อนาคตตรงนี้เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์แน่นอนค่ะ แล้วอีกอย่างเราสามารถส่งต่อให้กับลูกหลานเราได้ค่ะ แล้วอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะสองรอบนี่รู้เลยว่าคือที่นี่คือทางรอดค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปอาศัยปัจจัยอะไรภายนอกเลยค่ะ เราสามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะปาเชื่อว่าที่นี่สามารถสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้ค่ะปาถึงกล้าที่จะก้าวออกมาจากจากกรอบค่ะ ตอนนี้ออกมาเป็นเกษตรกรเต็มขั้นแล้วค่ะ
ผมพาท่านผู้ชมมาเดินถนนคนเดิน ตรอกลงยาถนนสั้นตำนานยาว เมืองที่มีชีวิตของไทย สิ่งที่เป็นเสน่ห์ก็คือการได้พบปะพูดคุย ได้คุยกับเจ้าของร้าน ได้คุยกับผู้คนที่เดินหากัน อัธยาศัยของพ่อค้าแม่ขายที่เนี่ยก็จะเป็นมิตรและมองลูกค้าเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสมิตรสหายนี่คือเสน่ห์ของคนอุทัยธานี นั่นคือเครื่องหมายของเมืองที่มีชีวิต